ไปทะเลกันดีกว่า ปล่อยใจให้สุขสันต์ ไปเล่นลมสู่คลื่น สดชื่นและสมหวัง
อะ
แล้วสามคนสามคน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ยังที่คนคอยเฝ้าหวัง ไปทะเล
มันกระเป๋าแดงแล้วก็เอากระเป๋าใช่
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วไปอีกเกาะหนึ่งนะคะ
ปล่อยใจให้สุขสันต์ ไปเล่น
พี่พูดด้วย อ๋อไอ้เป็นลูก
ไปจากใจ ยังคนคอยเฝ้าหวัง ไปทะเลกันดีกว่า
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ไอ้แก โอ้ยมีหอยเม่นด้วยเลย โอ้โดนหอยเม่นจะดีเหรอ ดำก็จะ ดำดีกว่าตอนเธอที่บอกเธอเธอจะเรียนสน็อกเกิลแต่มันไม่มีเลยนะเนี่ย
มันดำหมดแล้วปากกาเรา ปากกา ไอ้มีนีโม่ด้วย
ไหนไหนไหน ไม่มีหรอกนีโม่ต้องไปตรัง ปากการังก็สวยนะพี่นะ
Let us go to the ocean. Let us go
ต้องให้เลยหน่อยเนาะไม่มีเลยเหรอคะ
ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม อย่าอย่าบอกว่าผิดนะอย่าเลี้ยวผิดนะ
ครับ โอ้มานี่ไม่หาแรกเกาะล้านไปเลยเนาะ ตัวนี้ค้าขายดีพี่ ตอนที่รู้น้อยนี่บริการตอนนู้น
ไปทะเลกันดีกว่า ปล่อยใจให้สุขสันต์ ไปเล่นลมสู่คลื่น สดชื่นและสมหวัง ทะเลนั้นเป็นเพื่อน ที่ไม่เคยมุ่งหวัง อะไรจากผู้ใด อย่างที่คนคอยเฝ้าหวัง ไปทะเลกันดีกว่า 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 ออกทะเลกันดีกว่าปล่อยใจให้สุขสันต์ ไปเล่นลมสู่คลื่น สดชื่นและสมหวัง ทะเลนั้นเป็นเพื่อน ที่ไม่เคยมุ่งหวัง อะไรจากผู้ใด อย่างที่คนคอยเฝ้าหวัง ไปทะเลกันดีกว่า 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 ไปทะเล กันดีกว่า
ลมมันสงบลมมันสงบ เรือมันก็วิ่งไม่ได้เหมือนกันเนี่ย อากาศไม่มีลมเนี่ยนั่งรถเรือกัน ลมกระจาย
มาเลยจ้ามาเลย เออ ไป ไปให้น้องเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราโคกันใช่ไหม
เอาเราเอา
ฮะ วาย ชาวปุ๊บ
<laughs>
ชาวปุ๊บ